สวัสดีค่ะ คลิปนี้แสงอรุณก็จะมาลงแนวทาง ชนแล้วมาเนาะ ชนแล้วมา สูตรบนเนาะ นี่จะให้แนวทางรัฐบาลไทยชนแล้วมา งวดที่ผ่านมาก็เข้านะทุกคน งวดที่ผ่านมาก็ ก็ยังไม่หลุดนะก็เข้าเนาะ นี่ซุ่มๆเข้าใกล้ๆก่อน นี่จ้ะ งวดที่ผ่านมาซนศูนย์สองเก้า เลขที่ออกก็คือ หก เก้า ศูนย์ ก็เข้าทั้งศูนย์ทั้งเก้าเนาะงวดนี้เข้าสองตัว เข้าสองตัวงวดนี้ งวดที่ผ่านมาซน อ่ะงวดที่ออกหกสองหกซนหนึ่งสองสี่ห้ามาสอง ต่อมางวดที่ออกสี่แปดหนึ่งซนหนึ่งสองแปดศูนย์นี่ก็มาสองตัวเนาะหนึ่งกับแปด งวดที่ออกห้าเก้าแปด ก็ซนได้ศูนย์เก้าแปดงวดนี้ก็มาสองตัวเนาะ มาสองตัว แปดเก้า นะงวดนี้มาตัวเดียวงวดนี้มาสองงวดนี้มาสอง งวดนี้ซนหนึ่งสองแปดเก้ามาหนึ่งตัวหนึ่งตัวก็ หนึ่งหนึ่งหกเนาะมาเบิ้ลเนาะงวดนี้เนาะงวดนี้ซนได้ศูนย์สองเก้าออกหกเก้าศูนย์มาสองตัวเหมือนกันงวดนี้ทุกคน สูตรนี้ซนแล้วมาน่าติดตามมากนะสูตรนี้ ให้กดติดตามไว้นะคะสูตรนี้ ซนแล้วมาสูตรนี้ยังไม่หลุดเด้อค่ะ เดี๋ยวงวดนี้ มาดูกันว่าจะได้ตัวไหน ตัวที่ซน เดี๋ยวมาดูสูตรเนาะว่าเอาสูตรไหนมาทำถึงได้ซนออกมาแบบนี้ มาดูสูตรกันเลยจ้าทุกคน สูตรนี้นะ ซูมให้ก่อนพี่น้องเดี๋ยวต้องสิว่ามองก็เห็นอีกเนาะ แป๊บหนึ่ง สูตรนี้ก็คือ ไซส์หลักแสนบวกเก้า นับไปหนึ่งแต้มให้มันได้ห้าตัวเนาะอ่าเอางวดนี้ก่อนงวดที่ออกสี่แปดหนึ่งทำสูตรให้ดูเนาะหลักแสนก็คือเก้า เก้าบวกเก้าบวกเก้า เก้านี่คือบวกเก้าคงที่เด้อค่ะ สูตรที่หนึ่งบวกเก้าคงที่ใช้หลักแสนบวกเก้าคงที่ เก้าบวกเก้าก็ได้แปด เก้าบวกเก้าได้สิบแปดเอาเฉพาะเลขท้ายคือเลขแปดแล้วก็นับไปหนึ่งแต้มแปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง เสียงรถพี่น้องเลยสูตรที่สองก็คือเอา เลขท้ายละเอ้ยไม่ใช่ เลขท้ายสามตัวครั้งที่สี่คือหลักหลักหน่วยบวกสาม ก็คือเก้าบวกสามคงที่ บวกสามคงที่ให้ได้ให้ได้เจ็ดตัวนะสูตรนี้ให้ได้เจ็ดตัวเลข เลขท้ายครั้งที่สี่ หลักหน่วยบวกสามคงที่ให้ได้เจ็ดตัว เก้าบวกสามก็จะได้สอง บวกไปสามก็จะได้ห้าบวกไปสามก็จะได้แปดบวกไปสามก็จะได้หนึ่งบวกไปสามก็จะได้สี่บวกไปสามก็จะได้เจ็ด บวกไปอีกสามก็จะได้ศูนย์ สอง สี่ หก เจ็ดสูตรนี้ได้เจ็ดตัวสูตรนี้ได้ห้าตัวแล้วก็มาจับใส่กันว่าตัวไหนซน งวดนี้ก็จะซนหนึ่งศูนย์สองแปดเลขที่ออกก็คือสี่แปดหนึ่ง สี่แปดหนึ่งก็เข้าหนึ่ง กับแปด มาสองตัวงวดนี้ อ่างวดต่อมา เลขที่ซนก็ได้แปดเก้าศูนย์ก็มาสองตัวเลยเนาะ นี่ เก้าศูนย์แปด ก็มาแปดกับเก้าเนาะเลขที่ออกห้าเก้าแปด นี่ก็มาสองตัว อ่าต่อมา งวดที่ผ่านมา งวดต่อมาก็ซนได้หนึ่งสองแปดเก้างวดนี้ซนสี่ตัว งวดนี้ซนสามงวดนี้ซนสี่งวดนี้ซนสี่ ซนหนึ่งสองแปดเก้าเลขที่ออกก็คือหนึ่งหนึ่งหกซนตัวเดียวนะตัวนี้จับคู่ถ้าจับคู่ก็ไม่เข้าเนาะมันมาแค่ตัวเดียวซนสี่ตัวแต่มาตัวเดียวแต่ดันมาเบิ้ลหน้าเนาะ นี่ก็เข้านี่จ้ะ หลักสิบหลักร้อย อ่าต่อมางวดที่ออกงวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมาออกหกเก้าศูนย์ซนได้สามตัว งวดที่ผ่านมาเนาะ งวดนี้ลงให้เป็น งวดที่ผ่านมาลงให้เป็นคลิปแรกเนาะ เป็นงวดแรก ก็เข้าจ้ะพี่น้อง งวดนี้ทำให้เป็นเป็นงวดแรก เนี่ย สูตรที่เข้าเนี่ยซนศูนย์สองเก้าก็มาทั้งศูนย์ทั้งเก้า งวดนี้ก็มาสองตัว มาศูนย์กับเก้า ถือว่าเข้าเนาะยังบ่หลุดค่ะตามต่อจ้างวดนี้ทุกคน งวดนี้ตามต่อนะคะ แสงอรุณก็จะเอาสูตรที่เข้าแล้วจะมาลงให้เนาะเข้าหลายสูตรนะทุกคนแต่ส่วนมากจะไปหลักร้อย หลักสิบหลักหน่วยมันค่อยเข้าไม่เยอะเนาะเข้าน้อยสูตรหลักหน่วยหลักสิบ ส่วนมากมันจะเข้าหลักร้อยอ่ะงวดนี้มาดูกันทุกคน สูตรที่หนึ่งหลักแสนก็คือสอง สองบวกเก้าคงที่ แล้วก็นับไปหนึ่งแต้มสองบวกเก้าก็ได้สิบเอ็ดเอาเลขท้ายเฉพาะเลขท้ายเนาะก็คือหนึ่ง นับไปหนึ่งแต้มหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าในห้าตัวสูตรที่หนึ่งสูตรที่สอง หลักหน่วยครั้งที่สี่ ก็คือศูนย์ ศูนย์บวกสามคงที่ก็บวกไปสามเลยเนาะ สูตรนี้จะได้เจ็ดตัวศูนย์บวกสามได้สามก็นับเลยสาม หก เก้า สิบสอง สิบห้า สิบแปด ยี่สิบเอ็ดเอาเฉพาะเลขท้ายแล้วก็มาจับใส่กันว่า ว่าจะโซนตัวไหน งวดนี้อ่ะมีเลขอะไรบ้างที่โซน หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง ห้า ห้า สาม หก เก้า แปดไม่มีนะแถวบนไม่มีจะโซนแค่เลขนี้ หนึ่ง สอง ห้า งวดนี้นะทุกคนหนึ่ง สอง ห้าว่าจะมาไหม ให้มาลุ้นกันเนาะมาลุ้นกันวันที่หนึ่ง มิถุนาเนาะ ว่าจะเข้าต่อไหมซนแล้วมาสูตรนี้ซนแล้วมาว่าจะมาต่อหรือว่าจะหลุดมาลุ้นกันวันที่หนึ่งมีนาเนาะเอ้ยไม่ใช่วันที่หนึ่งมิถุนา วันที่หนึ่งมิถุนาย้อนหลังไปดูที่เข้ามา ตัวนี้โซนสี่ตัวมาสองตัวสี่แปดหนึ่ง อันนี้โซนสามตัวก็มาสองตัวห้าเก้าแปด อันนี้โซนสี่ตัวมาหนึ่งตัวแต่ออกเบิ้ลหนึ่งหนึ่งเนาะ มามาหนึ่งตัวเดียว แต่ออกเบิ้ลหนึ่งหนึ่งหก งวดนี้โซนได้สามตัวศูนย์สองเก้ามาสองตัว เก้าศูนย์ศูนย์เก้านี่เนาะเลขที่ออกหกเก้าศูนย์งวดนี้หนึ่งสองห้าอ่ะมาจับดูซิทุกคน ลองจับดูก่อนนะ งวดนี้ ว่าจะเข้าเหมือนงวดนี้ไหมงวดที่ผ่านมาจะมาสองตัวหรือว่าหนึ่งตัว ลองมาจับดูเนาะอันนี้บนเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวแสงอรุณจะจับให้เนาะ งวดนี้บนอ่ะเอาตัวนี้เลย จับไปเลยเนาะเอาสองตัวบนไว้ก่อนเนาะ สองตัวบน สองตัวบน จับไว้ก่อนเนาะ ถ้าถ้าหมู่เพื่อนผู้ใดมีเลขเด็ดก็ให้เอามาตัดเอาเนาะ มาจับคู่ใส่เอาเนาะ เพราะที่ผ่านมาถ้าสนแล้วมันจะมาเนาะ งวดนี้ก็ลองมาจับดูก่อน ระหว่างหนึ่งสองห้า เจ้านี่หนึ่งสองห้ามาลองมาจับคู่เหมือนตัวนี้เนาะ จับคู่สองตัวโต๊ดก่อนเนาะ เอาแบบนี้ เอาหนึ่ง สอง หนึ่ง ห้า เผื่อมันจะเผื่อมันจะเข้าจะฟุกเหมือน เหมือนงวดที่ผ่านมาเนาะ งวดที่ผ่านมาได้ศูนย์สองเก้าก็มา เก้าศูนย์เลยมาสองตัว เผื่องวดนี้มันจะมาด้วยกันอีก หนึ่งสองหนึ่งห้าสองห้า นะ สามหางนี่ ถ้าจับคู่กันเนาะ แต่ถ้ามันบ่มา ถ้ามันบ่มานำกันก็ให้เอ็ดเบนนี่เนาะ หนึ่ง x สอง x ห้า x ให้เอ็ดแบบนี้ไว้เนาะ ให้กลับนำเนาะ นี่ก็ x หนึ่ง x สอง x ห้า นี่นะทุกคน อันนี้แค่จับดูว่าจะเข้าเหมือนงวดที่ผ่านมาไหมเนาะ ก็มาลองลุ้นกันเนาะค่ะเนาะ หนึ่งสอง หนึ่งห้า สองห้า รอรู้กันลุ้นกันวันที่หนึ่งมิถุนาเนาะ วันที่หนึ่งมิถุนานั่นแหละเราค่อยมาลุ้นกันว่า มันจะไปต่อไหม เพราะว่างวดที่ผ่านมามันมาสองตัว เดี๋ยวงวดนี้ลองมาจับคู่ดู ถ้าถ้ามันบ่มานำกันกันเนี่ยหนึ่ง x สอง x ห้า x x หนึ่ง x สอง x ห้า เนาะ แสงอรุณก็ให้ เป็นแนวทางเด้อค่ะพี่น้อง เลขทุกโตมาจากการคำนวณเนาะ สูตรก็คือที่ก็คือคำนวณให้เบิ่งนั่นแหละจ้ะ สูตรนะที่ผ่านมามันก็เข้าเนาะ งวดที่ผ่านมาก็เข้า เข้าทั้งสองโตกอดคอกันมา แต่ว่างวดนี้บ่ฮู้สิมาต่อหรือว่าสิหลุดก็ให้ไปพิจารณาเบิ่งเด้อทุกคนเด้อ เพราะว่าแสงอรุณลงให้เบิ่งเป็นเพียงแค่แนวทางจ้า แสงอรุณบ่รู้ว่าเลขมันสิเข้าหรือว่าสิหลุด เนาะ แสงอรุณบ่รู้ว่าเลขมันสิออกตัวใดจ้า ถ้าหมู่เพื่อนมักหมู่เพื่อนชอบก็ให้ไปพิจารณาเบิ่งเนาะ ตัวเลขทุกตัวทุกหางที่แสงอรุณลงให้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ งวดวันที่หนึ่ง งวดวันที่หนึ่ง มิถุนาก็คือเดือนหกเนาะ หกเจ็ด นี่เลยจ้ะ มารอลุ้นกันเนาะ สูตรเนี่ย ว่าจะเข้าหรือว่าจะหลุดเนาะ จะไปต่อไหม หรือว่าจะพอแค่นี้ คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ